บาดนี้มาฟังเรื่องจานขี้เมียง เป็นหยังเขาจังว่าจานขี้เมียง จานขี้ปึกจานบ่ฮู้จักหยังมันต่อไป สิกออกมาก็ว่าเอาเมียคือบ้านคือเมืองเขานั่นล่ะจะว่า เอาเมียมาแล้วก็บ่ฮู้จักเฮ็ดหยังเฮ็ดแต่เวียกเวียกบ่เฮ็ดคือว่านล่ะ เลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงไก่เลี้ยงกา เฮ็ดเฮียนเฮ็ดซ่านเฮ็ดไร่ใส่นาเฮ็ดเป็นเบิด บัดแนวอันนั้นน่ะเฮ็ดบ่เป็นบาดนี้ จักสิเฮ็ดจังใด ผู้เมียก็อุกอังทังช่วงเฮ้ย จานขี้เมียงเอ้ยผู้เมียจม ยามมื้อแลงมาเข้าบ่อนมับหันหลังให้ ผู้เมียละโอ้ยพอสิตาย นอนบ่หลับแล้วเล่าก็เลยบาดนี้คิด ยากตัว เอาผัวมากกับบ่สมคิด มือหนึ่ง บาดนี้ไปเก็บขี้ซี่ไปขึ้นขี้ซี่กับเมียจาน ป้าขี้ซี่ก็อยู่เลาะหัวเถียงหัวหน้านั่นละคนเท้าขึ้นไปเลย หลายคักขี้ซี่ต้นนี่ผู้ผัวขึ้นเนาะ เป็นผู้ขึ้นขึ้นต้นไม้ก็เก่งเก่งทุกแนวก็ยังว่า มีแนวเดียวละบ่เก่งเฮ็ดบ่เป็นพร้อม ส่วนผู้จาน ขึ้นขี้ซี่เมียเป็นผู้ซี่บอกอยู่ตาราง เอาเท้าซั่น โอ้คักขนาด ท่าทางคนแล้วก็เป็นตะคองเป็นตะไว้อยู่ดิ ท่าดีที่เหลว บ่เป็นตาบ่เป็นศาสตร์มันดอกผู้เมียก็เก็บขี้ซี่ไปผู้ผัวก็ขึ้น โอ้ให้อยู่เท่าต้นนี้ว่ามีมดแดงว่ะท่าน ถ้ามีมดแดงละคงแล้วท่านอ่ะเด้อเท้าท่านโยนลงมาให้เมีย ผู้เมียก็เก็บเอาใส่ยาม หลายตัวละ เก็บไปเก็บมางวกขึ้นเทิงต้นไม้บานบัดไปเห็นนั่นมกมัมผัว เท้าท่าน ปาปาลงมาขึ้นต้นไม้ซะท่านบ้านนี่ผัวขึ้นแล้วเห็นของผัว คันเจ้าของขึ้นผัวต้องเห็นของเจ้าของมันต้องอยากละว่าท่าน ผัวที่ขึ้นกับเท้าเท้าว่าท่านเดี๋ยวท่าน ให้ค่อยขึ้นซะเท่าว่าท่านเอาขึ้นก็ขึ้นต้นเดียวว่าท่านว่าตั้งว่าแต่ขั้นหนักว่าท่าน เมียก็ ขึ้นกกไม้แล้วบานขึ้นเอาขี้ซี่ เบิ่งนะเท้าเหลียวเบิ่งน้ำข่อยแนวท่านเพิ่นยันน้ำผัวบ่เหลียวเบิ่งเนาะ อืม ซี่บอกข่อยแนวเออ ผัวก็ยืนเบิ่งอยู่ตารางอ่ะล่ะ ผู้เมียก็ไต่ขึ้นไป ญาติมันบอนนั่นก็เปิดให้ผัวเบิ่งอะตัว ผู้ผัวก็ ห่วย ใช่ละขี้ซี่ท่าน คือว่าเห็นขี้ซี่เดี๋ยวท่าน เห็นแต่แนวอื่นท่านอ่ะว้าย พอแต่เห็นของเมียท่านแล้วบานหามึงเอ้ยท่าน เฒ่าลงมาท่านโอ้เป็นบาดตัวนี้ขาเป็นบาด ว่าเมีย ว่างามขาเมียเป็นบาดเพิ่นบ่ฮู้จักว่าเนาะผู้เมียก็ว่าผัวเห็นแล้วลงมาทั้งยิ้ม เห็นนี้เฒ่าท่านเจ้าขาบาดเจ้าหยังคือบ่บอกข่อยเฒ่าท่าน แบบนี้ ต้องไปหายามารักษาได้นี่เฒ่าท่าน หือบาดดนจนว่าขนโป่งหุ่มไปเมียว่าท่านหาหวานหายาใส่ว่าท่าน หือ ปอบเฒ่าเฮ้ยบ่จักจักเนาะท่านผู้เมียกันเลย กลับมาหอดเฮียนบาดผู้เมียมาซอพอแล้ว พ่อก็อยู่เฮียนพอดี อ่า พ่อท่าน เจ้าเฮ็ดหยังอยู่นี่ท่านตามึงบ่มื่นบ่ท่าน พ่อท่านข่อยมีแนวสิเว้านำเจ้าดิอยู่นี่ท่าน อ๋อแม่นหยังล่ะอีนางมึงมีหยังเว้ากับกูล่ะวะท่าน ไอ้จานนั่นล่ะโอ้ยบ่ได้เลี้ยงได้เล่าเลยห้วยบ่ได้เลี้ยงได้เล่าจังได๋ท่าน ตั้งแต่เอากันมานี่ พอท่านได้นอนนำกันจักเที่ยได้พออยู่นี่ข่อยละอุกละอังว่าท่าน ห้วยสร้างว่าแท้อีนางว่าท่าน แนวนี้ก็มีอยู่บ่ว่าว่าท่าน พ่อก็บ่เคยเห็นแล้วแนวนี้ว่าท่านว่าที่เป็นหยังบ่เป็นจักแนวติคันเป็นแนวนี้ข่อยบ่เอาเด้พ่อว่าท่านข่อยป้าทิ่มคักๆเออเออใจเย็นๆเดี๋ยวพ่อสิบอกมันดอกว่าท่าน เจ้าอย่าลืมบอกเด้อพ่อว่าท่านข่อยป้าคักๆผัวคันเป็นจังซี่ว่าท่านบ่สมคิดว่าท่าน เมียท่านแล้วบาดแนวมื้ออื่น ผู้พ่อเฒ่าก็ไปบอกจาน จาน โอ้ยไม่หยังพ่อว่าท่านจานก็มานั่งข้างพอดีผู้พ่อเฒ่าก็บ่พูดปั๊มตั้มเพ่งแล้วถามเลยจานตั้งแต่เอากันมากับอีนางเนี่ยมึงนอนนำกันจักเที่ยบ่อยู่นี่ว่า โอ้ยก็นอนเนาะพ่อท่านนอนนำกันทุกมื้อบ่แม่นเด้ยามนอนน่ะมึงเฮ็ดหยังจักเที่ยบ่ยามมึงนอนนำเมียห่วย เฮ็ดหยังอีกยามนอนก็มีแตะโกนส่วนตัวพ่อเฒ่าปากบ่ออกแล้วบาดนี่จักสิวางใดลูกเขยก็เลยว่าห่วยพ่อลูกมีแนวสิเว้านำพ่อคือกันนี่อยู่นี่แม่ว่าท่านเที่ยงหยังล่ะทิศว่าท่านจานว่าท่านเมียลูกนี่เป็นบาดได้อยู่นี่พ่อท่านมันบาดมองใดมองใดมองมันบาดลูกเขยก็เลยว่าห่วย กะบาดมองงามขานั่นแล้วพ่อท่านมึงเห็นอยู่ไส เห็นมือไปขึ้นขี้ซี่แล้วพ่อท่านลูกเขยก็เอาจริงเอาจังเด้บาดดนแล้วเด้ลูกว่านี่ท่านเบิ่งจังไดคือว่าบาดดนจานหือจนว่าขนพงหุ่ม หือบ่ฮู้จักเนาะนั่นละมองมันแสบห่าเว้ยเที่ยนาละจำมันโลดคันเห็นท่านนั่นละมองมันแสบ บ่ฮู้จักบ่มึงก็เลยห่วย แม่นบ่พอจำโลดบ่พอว่าซั่น เออนั่นละได้ยินจังซั่นน่ะเลียปากความแล้วลูกศิษย์รีบพอบาดนี่ได้การเลยว่าซั่นพอเฒ่าได้ยินจังซั่นก็ว่าแม่นลูกเขยที่เข้าใจเขายังละกะ เมียทอนแล้วบาดนี่ ตกคำมาแล้วบาดนี่ยามนอนบาด ขึ้นหานี่บัด จานนี่บัด เอาค้ำเข้าไปแล้วบาดเมียกำลังนอนอยู่ ผู้เมียเห็นผัวเฮ็ดก็ปล่อยให้เฮ็ดตัว ว่าเป็นผัวที่จำแนวนั้นเนาะ ค้ำเข้าแล้วอื้อท่าน เมียท่าน คักบ่บาดท่านค้ำเข้าซะบักตูนนึงนะ จำจุจุจุโลดเมียท่าน ฮอดยามมื้อเช้ามาบาดนี่พ่อเฒ่าเลยถาม เออจานเป็นจังไดล่ะเมื่อคืนนี่ท่านแซ่บอยู่พ่อ แต่ว่าหังเหม็น